ตลาดช่วงนี้ยังคงหนักหน่วงนะคะ ปกคลุมไปด้วยความไม่แน่นอนและความผันผวนจากนโยบายภาษีนำเข้า ของประธานาธิบดีทรัมป์ที่ทำให้ดัชนี วิกซ์ ซึ่งวัดความผันผวนของดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในเส้นสีน้ำตาลเข้ม ที่ล่าสุดอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด จุด พุ่งขึ้นจาก ยี่สิบเอ็ด จุด ก่อนการประกาศของทรัมป์ในวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา โดยระดับที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด จุดนี้นะคะ หากเทียบกับข้อมูลในอดีตจะพบว่าผันผวนและตื่นตระหนกกว่าการปรับฐานธรรมดาที่สูงสุดราว สามสิบเจ็ด จุด แต่ยังต่ำกว่าจุดสูงสุดในช่วงที่เกิด bear market ที่ หกสิบเอ็ด จุด สอดคล้องกับด้านตลาดตราสารหนี้นะคะ ที่ Credit Spread ในเส้นสีน้ำตาลอ่อนมีการปรับตัวขึ้นเช่นกัน แต่อัตราความรุนแรงดูไม่กังวลมากเท่าไหร่ ทั้งนี้ความก้าวหน้าล่าสุดก็จะเห็นความพยายามในการเจรจาเพื่อลดระดับภาษีของหลายๆประเทศ แต่ก็จะมีความกังวลที่สูงขึ้นจากฝั่งจีนที่แสดงท่าทีตอบโต้ด้วยการประกาศขึ้นภาษีนำเข้าจากสหรัฐ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับสินค้าสหรัฐทั้งหมด พร้อมควบคุมการส่งออกแร่แรเอิร์ธ เจ็ด ชนิดไปยังสหรัฐและแบรนด์บริษัทสหรัฐอีก ยี่สิบเจ็ด แห่ง ส่วนทรัมป์เองเมื่อคืนนี้ก็ประกาศตอบโต้ด้วยการขู่ว่าถ้าจีนไม่ยกเลิกภาษีนำเข้าที่เพิ่งประกาศออกมา ก็จะขึ้นภาษีบนสินค้าของจีนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ระดับภาษีที่สหรัฐจะเรียกเก็บจากจีนอาจขึ้นไปแตะระดับที่สูงถึง หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว สำหรับตลาดเอเชียเช้านี้นะคะ ปรับตัวขึ้นนำโดยญี่ปุ่นที่บวกขึ้นมา ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ หลังมีข่าวว่ากำลังเจรจาเพื่อลดการขาดดุลการค้ากับสหรัฐ ทางนี้นะคะ เรายังควรจะจับตาตลาดในวันพรุ่งนี้คือวันที่ เก้า ซึ่งจะเป็นดีเดย์ในการบังคับใช้ภาษีนำเข้า Reciprocal Tariff ที่ประกาศออกมาในสัปดาห์ก่อนนั่นเอง ทีนี้หากเจาะลึกถึงเศรษฐกิจสหรัฐเองก่อน ล่าสุดนักวิเคราะห์หลายๆเจ้าออกมาปรับคาดการณ์โอกาสการเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยของสหรัฐให้สูงขึ้น เช่น เจ พี Morgan ปรับโอกาสการเกิด recession ภายในสิ้นปีนี้ขึ้นจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Goldman Sachs ก็ปรับคาดการณ์ recession ในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้า ขึ้นจาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยให้สาเหตุแรงกดดันจาก สาม ปัจจัย คือ หนึ่ง สภาพคล่องด้านการเงินที่ลดลงมากกว่าคาด สอง ความเสี่ยงของการตอบโต้และการบอยคอตสินค้ารวมถึงบริการของสหรัฐโดยหลายประเทศทั่วโลก และ สาม ความไม่แน่นอนทางนโยบายของทรัมป์ ทั้งนี้นะคะ การประเมินล่าสุดของตลาดมองว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยนโยบายลงมากขึ้นในปีนี้ จากเดิมที่มอง สอง ครั้งเป็น สี่ ครั้ง คือในเดือนมิถุนายน กรกฎาคม กันยายน และธันวาคม รวมแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้นะคะ ทาง Goldman Sachs มองว่าอาจมีการลดดอกเบี้ยสูงถึง สองเปอร์เซ็นต์ หากเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยจริง ถัดมาเรามาประเมินตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างนะคะ ล่าสุดดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลง เปิดแกปดาวทำให้ภาพรายสัปดาห์ติดลบมากขึ้น เส้นค่าเฉลี่ยเป็นแนวโน้มขาลงในภาพรายวัน และอ่อนตัวลงในภาพรายสัปดาห์ แนวโน้มหลักเป็นขาลงระยะสั้น และเริ่มเข้า oversold ครั้งแรก อาจมีแรงเด้งระหว่างสัปดาห์ได้บ้าง โดยเราให้แนวรับไว้ที่ สี่พันแปดร้อยแปดสิบ จุด ขณะที่แนวต้านอยู่ที่ ห้าพั พันสี่ร้อย จุด นอกจากนี้นะคะ จากการประเมิน downside ในรอบนี้ของ Lombard Odier ถือว่าเป็นการปรับตัวลงที่ค่อนข้างแรง และเร็วกว่าการปรับฐานปกติ เนื่องจากใช้เวลาในการปรับตัวลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา สามสิบสอง วัน เทียบกับค่าเฉลี่ยการปรับฐานในอดีตตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่ติดลบโดยเฉลี่ย สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลา เจ็ดสิบสี่ วัน ทั้งนี้นะคะ หุ้น Magnificent Seven คือตัวดึงตลาดลงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา เช่น Nvidia ที่ลบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Apple ลบ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ Tesla ที่ลบ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโดยรวมนะคะ เจ็ด ตัวรวมกันแล้วเนี่ยกดดันตลาดหุ้นสหรัฐไปเกือบเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ด้าน valuation จึงมีความถูกลงมาอยู่ระหว่างที่ลบ หนึ่ง เอส ดี และลบ สอง เอส ดี ข้ามมาที่เวียดนามซึ่งเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ถูกกดดันอย่างหนัก โดยหุ้นเวียดนามปรับตัวลงมาแล้วถึง สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา แม้มีข่าวว่าเวียดนามอาจจะลดภาษีนำเข้าจากสหรัฐให้เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เรามองว่าตลาดหุ้นเวียดนามปัจจุบันรับรู้ราคาข่าวร้ายไปมากแล้ว เห็นได้จาก twelve month forward พี อี ปัจจุบันอยู่ที่ เก้าจุดแปด เท่า ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง ห้า ปีที่ สิบเอ็ดจุดเก้า เท่าทั้งนี้อาจจะยังต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดอย่างไรก็ดีนะคะ รัฐบาลเวียดนามยังแสดงความมั่นใจว่าการขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐจะไม่กระทบเป้าหมายการเติบโตของ จี ดี พี ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสะท้อนว่าเวียดนามอาจเตรียมใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเพื่อหักลบแรงกดดัน โดยเงินเฟ้อเวียดนามล่าสุดยังต่ำกว่าเป้าหมายที่ระดับ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายถึงโอกาสการลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจได้ สุดท้ายกับ สาม บทสรุปกลยุทธ์การลงทุนของเรากันเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้ข้อ หนึ่ง ด้านตราสารหนี้ เนื่องด้วยความไม่ชัดเจนด้านนโยบายของทรัมป์จะสร้างความผันผวนต่อตลาดพันธบัตรสหรัฐ ขณะที่ความผันผวนของตลาดพันธบัตรไทยต่ำกว่า เรายังคงแนะนำกองทุน เค ฟิก Plus ที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ไทยคุณภาพสูง ด้วย Credit Rating ตั้งแต่ A ขึ้นไปมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมี duration ไม่ยาวอยู่ที่ สองถึงสี่ ปีข้อที่ สอง เรายังคงแนะนำกระจายการลงทุนในหลายๆสินทรัพย์ผ่านกองทุนผสมทั้ง K-Wealth Plus และ K All Road Series เป็นสัดส่วนใหญ่ของพอร์ตราว ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีการปรับพอร์ตอย่างสม่ำเสมอ โดยในช่วงที่ผ่านมามีการทยอยลดความเสี่ยงลงไปบ้างแล้ว นอกจากนี้ในภาวะ Risk Off ช่วงนี้ก็จะมีสินทรัพย์ปลอดภัยช่วยลด downside ได้ ข้อที่ สาม ท่ามกลางตลาดทุนที่ผันผวนสูงขึ้น เรายังแนะนำถือการลงทุนในทองคำแบบไม่ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินผ่านกองทุน Eastspring Gold Bullion Unhedged โดยเรามองว่าราคาทองคำจะได้อานิสงส์จากความต้องการของธนาคารกลางทั่วโลกที่สูงขึ้น ภาวะดอกเบี้ยขาลง และความขัดแย้งทางการเมืองรวมถึงสงครามการค้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ